บทที่ 181 ปิงโจวสโน ลมและหิมะนอกหน้าต่างกำลังแรงขึ้น ในฤดูหนาวของจิ่วหยวนด้านนอกบ้านถูกปกคลุมไปด้วยหิมะสีขาว ก่อตัวเป็นภาพวาดทิวทัศน์อันบริสุทธิ์ ในขณะที่ภายในบ้านอบอุ่นอบอ้าว ก่อให้เกิดความแตกต่างอย่างชัดเจน ลู่ปู้เองก็ไม่กลัวความหนาวเย็น แม้ว่าเขาจะอยู่ที่ลู่หยางมาเกือบ2 ปีแล้ว แต่เขาก็ไม่รู้สึกอึดอัดเมื่อกลับมาที่ปิงโจว นอกจากนี้แม้ว่าในตอนแรกเขาจะรู้สึกไม่สบาย แต่เขาก็ควรจะปรับตัวได้หลังจากผ่านไป1 ปี อันที่จริงสภาพอากาศที่นี่ก็ไม่ได้ต่างจากที่เหอหนานมากนัก ความแตกต่างที่ใหญ่ที่สุดน่าจะเป็นลมแรงและทรายทางตอนเหนือของชายแดน อย่างไรก็ตามทรายและดินส่วนใหญ่ถูกหิมะกลบฝังในเวลานี้ สำหรับคนส่วนใหญ่ในปิงโจวมันเป็นเพียงลมและทรายในตอนแรกที่กลายเป็นลมและหิมะในเวลานี้ ยกเว้นว่าอากาศจะเย็นลงเล็กน้อยและต้องการเสื้อผ้ามากขึ้น ดูเหมือนจะไม่มีความแตกต่างกันมากนัก แม้แต่ทหารที่อยู่กับ LV บูในลู่หยางมา2 ปีก็ไม่รู้สึกอะไรเลยหลังจากกลับมาและปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมได้อย่างรวดเร็ว แน่นอนว่าในเวลานี้นอกเหนือจากทหารที่ต้องเฝ้ายามแล้ว ยังมีผู้คนจำนวนมากอยู่บ้านรวมถึงชาวนาและผู้หญิงพวกเขาไม่ได้ทำงานในเวลานี้และการเก็บเกี่ยวของปีที่แล้วก็เพียงพอสำหรับพวกเขาที่จะอยู่รอดในฤดูหนาวนี้ เหตุผลที่คังถูกทำให้ร้อนในห้องนี้ในเวลานี้เป็นเพราะไม่ใช่แค่ LV บูที่อยู่ที่นั่นเมื่อมองไปรอบๆเหยียนหลิงเตียวฉาน จิ้นหัวและการอี้ก็อยู่ที่นั่นทั้งหมดสาวงามทั้งสี่นั่งอยู่ด้วยกันแต่ละคนล้วนงดงามและผอมบางในบรรดาสตรีทั้งสี่คนนี้ยกเว้นหอยยันหลิงผู้ฝึกฝนศิลปะการต่อสู้และสุขภาพแข็งแรงมาโดยตลอดล้วนเป็นสตรีปัญญาอ่อนสภาพแวดล้อมที่พวกเธออาศัยอยู่ก่อนหน้านี้ไม่เคยเผชิญกับสภาพอากาศเลวร้ายเท่าปิงโจวแม้แต่หอยยันหลิงผู้ปรับตัวเข้ากับสภาพอากาศได้ตอนนี้กลับอ่อนแอและอ่อนไหวเป็นพิเศษเนื่องจากตั้งครรภ์นอกจากนี้ยังมีเด็กหญิงตัวน้อยชื่อเสี่ยวฉีหลิงที่ต้องได้รับการดูแล ในเวลานี้เสี่ยวฉีหลิงซึ่งคลานไปรอบๆบันไดและกระโดดไปมากำลังถูกเตียวฉานล่อลวงแม้ว่าเธอจะหลับตาและดูเหมือนจะหลับอยู่แต่ปากเล็กๆของเธอกลับยื่นออกมาและร่างกายเล็กๆของเธอบิดตัวไปมาอย่างไม่สงบน่าเสียดายที่เธอไม่สามารถหนีออกจากภูเขา5 นิ้วของป้าเตียวฉานได้และการแข่งขันแบบเด็กๆกับเสี่ยวฉีหลิงคือสิ่งที่เตียวฉานชอบทำมากที่สุด นอกจากนี้ยังมีสาวใช้4 คนอยู่ในบ้านนอกจากหอยานหลิงแล้วหญิงทั้ง3คนยังมีคนละคนและพวกเธอก็คอยอยู่เคียงข้างในเวลานี้นอกจากนี้ยังมีทาสมาด้วยเนื่องจากความสัมพันธ์ของชีทูเขาจึงสนิทกับครอบครัวของหลิวบู้มากตลอดหลายปีที่ผ่านมาเขาอาศัยอยู่ที่นี่มาโดยตลอดแน่นอนว่าเขาอยู่ในบ้านในเวลานี้เช่นกันแต่เขากำลังทำงานเสิร์ฟน้ำชา เมื่อเทียบกับความเป็นปรปักษ์ต่อหลิวบู้ตามธรรมชาติเมื่อพวกเขาพบกันครั้งแรก ความสัมพันธ์ระหว่างทาสม้าและหลิวบู้อาจจะไม่ใกล้ชิดนักแต่พวกเขาก็เข้ากันได้ดีหอยยันหลิงสงสารภูมิหลังของเขาและรับเขาเป็นบุตรบุญธรรมบุตรบุญธรรมของเธอก็เป็นบุตรบุญธรรมของหลิวบู้อยู่แล้วเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่และหลิวบู้ก็ปล่อยให้เธอทำอีกอย่างเขาเปลี่ยนชื่อหมาหนูเป็นหลิวเซียงโดยใช้ชื่อสุภาพว่าโบเล่ดังคำกล่าวที่ว่ามาดีมีมากแต่โบเล่มีน้อยทักษะการคัดเลือกม้าของหมาหนูสั่งสมมาจากประสบการณ์ในวัยเด็กซึ่งแม้แต่หลิวบู้ก็เทียบไม่ได้ชื่อนี้ช่วยเสริมบุคลิกของเขา เหยียนหลิงรู้ว่าเธอตั้งครรภ์เมื่อปลายเดือนพฤษภาคมปีที่2ของชูผิงปัจจุบันเธอตั้งครรภ์ได้7 เดือนแล้วเธอพยายามประคองพุงใหญ่ๆของตัวเองไว้และผู้หญิง3คนที่อยู่ข้างๆก็ได้แต่อิจฉาเธอ แม้ว่าสวนหลังบ้านอันกว้างใหญ่ของหนวิบูจะดูสงบสุขมาก แต่ภรรยาและนางสนมก็อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขและทั้งสามคนก็ไม่มีความรู้สึกหึงหวงใดๆแม้แต่การอี้ก็ไม่เคยคิดที่จะให้กำเนิดลูกให้หนวิบูมาก่อนแต่คนเราย่อมเปลี่ยนแปลงได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกเขาได้รับผลกระทบจากสภาพแวดล้อมได้ง่ายและผู้หญิงก็เป็นแม่โดยธรรมชาติเมื่อมองดูถีหลิงน้อยที่น่ารักและซุกซนรวมถึงชีวิตใหม่ในท้องของเหยียนที่จะเกิดในอีก 2-3 เดือนข้างหน้าผู้คนต่างรู้สึกคาดหวังและหวงแหนก่อนที่จะได้เห็นตัวจริงผู้หญิงทั้งสามเต็มไปด้วยความรักแบบแม่และเป็นเรื่องน่าเสียดายที่ไม่มีลูกของตัวเอง ไม่ใช่ว่าแอลวีบูจะลำเอียงเข้าข้างพวกเขาแต่พวกเขาไม่เคยมีความคิดนี้มาก่อนและเมื่อค่อยๆคิดเรื่องนี้แอลวีบูก็พัวพันกับสงครามครั้งแล้วครั้งเล่าแม้แต่เวลาจะอ่อนโยนกับพวกเขาก็ยังหาไม่จนกระทั่งบัดนี้บิงโจก็ได้รวมตัวกันและเรื่องทั่วไปก็ได้รับการแก้ไขโดยพื้นฐานแล้วถึงเวลาที่จะเข้าสู่ขั้นตอนการพัฒนาที่มั่นคงแอลวีบูก็มีเวลาว่างในที่สุดไม่ต้องพูดถึงว่าใกล้จะถึงปีใหม่แล้วถึงเวลารวมญาติและเขาก็มีเวลาใช้เวลากับเหล่าสาวงามมากขึ้น ตอนนี้ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วและตามที่ทีมที่บิงโจจัดตั้งขึ้นในตอนนี้ก็สามารถดำเนินงานได้อย่างราบรื่นอันที่จริงสิ่งที่เรียกว่าการปกครองนั้นเรียบง่ายสำหรับผู้บังคับบัญชาสิ่งสำคัญคือการกำหนดระบบที่มีรางวัลและการลงโทษที่ชัดเจนและระบบที่สมเหตุสมผลและการมอบหมายความสามารถอย่างมีเป้าหมายภายในระบบนี้ลูกปู้ไม่กล้าพูดว่าเขาทำสำเร็จแล้วแต่การรักษามันไว้สักระยะก็ไม่ใช่ปัญหาเพื่อที่จะได้มีเวลาอยู่กับครอบครัวมากขึ้น ท้ายที่สุดแล้วหากไม่มีสมาชิกในครอบครัวอยู่เคียงข้างเขานับตั้งแต่เขาเกิดใหม่และผู้หญิงทั้ง5คนนี้ทั้งตัวเล็กและตัวใหญ่ล้วนแต่ทำให้เขากังวลอยู่เสมอเขาจะมีเป้าหมายที่น่าขบขันได้อย่างไรและเขาคงจะต้องจมอยู่กับความสับสนขององค์การไม่มีความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่ง สามีเกิดอะไรขึ้นเหยียนหลิงสังเกตเห็นว่าลู่ปู้เหม่อลอยไปเล็กน้อยสายตาของเธอจึงมองเขาด้วยความกังวลทำให้ทุกคนรู้สึกอบอุ่นใจ เพราะเธอตั้งครรภ์รูปร่างของเธอจึงดูบวมเล็กน้อยแต่เสน่ห์แบบผู้ใหญ่ที่ซ่อนไว้ระหว่างคิ้วของเธอนั้นเป็นสิ่งที่จิ้นหัวและแม้แต่เตียวฉานก็เทียบไม่ได้การอี้ผู้เทียบเคียงได้กับเธอนั้นกลับอ่อนโยนเกินไปทั้งต่อหน้าและลับหลังทำให้ผู้คนรู้สึกยากที่จะเอาชนะเขาได้ความลับเหล่านี้ในห้องนอนเป็นสิ่งที่คนนอกไม่อาจเข้าใจได้ และหอยานซื่อไม่รู้เลยว่าสามีของนางมาควิสรู้สึกถึงความกังวลของนางในชั่วพริบตาและในชั่วพริบตาถัดมาเห็นว่าเขายังคงฟุ้งซ่านอยู่นางอดไม่ได้ที่จะถามคำถามอื่น เมื่อลู่ปู้รู้สึกตัวขึ้นเขาก็ได้ยินเสียงเตียวฉานยิ้มและพูดว่าข้าบอกเจ้าไม่ได้มาควิสยังคงนึกถึงภาพในห้องของพี่สาวเจี้ยนเมื่อวันนี้และนึกถึงความงดงามนั้น เมื่อได้ยินเช่นนี้ใบหน้าของเจี้ยนหัวก็แดงก่ำเธอโบกมือไม่ไม่ไม่ โอ้พี่สาวเจี้ยนเจ้ารู้ได้อย่างไรว่าไม่ใช่มาควิสบอกเจ้าหรือ อีตัวตัวน้อยข้าจะสั่งสอนเจ้าคืนนี้ลู่ปู้เห็นว่าเตียวฉานกำลังกลั่นแกล้งเจี้ยนหัวอย่างเห็นได้ชัดจึงรีบให้กำลังใจเธอทันทีแน่นอนว่าความรู้สึกนี้ทำให้เจียนหัวก้มหน้าลงหลังจากสัมผัสตัวลู่ปู้แล้วสาวใช้ตัวน้อยก็ยิ่งดูอ่อนเยาว์ลงเรื่อยๆ ต่างจากเจี้ยนหัวเตียวฉานดูจะตื่นเต้นยิ่งกว่าเดิมหลังจากได้ยินสิ่งที่หลิวปู้พูดเธอมองหลิวปู้ด้วยสายตาเย้ายวนและพูดว่าแต่ก่อนนี้มาควิสควรจะไปกับพี่การวันนี้มาควิสหวนอยากจะสั่งสอนข้าเราไว้พรุ่งนี้ถึงตาข้า หอยันกำลังตั้งครรภ์และหญิงสาวทั้งสามผลัดกันมาอยู่กับเธอทุกคืนแม้จะฟังดูเหมือนเป็นการโต้แย้งแต่หลิวปู้ก็รู้ว่าเธอเป็นคนที่เชื่อฟังที่สุดในบรรดาผู้หญิงคนอื่นๆส่วนใหญ่มักจะเป็นในโอกาสส่วนตัวถึงแม้ว่าเขาจะต้องการเธอจริงๆในคืนนี้แต่เธอก็จะไม่ปฏิเสธแต่จะเต็มใจท้ายที่สุดแล้วเป็นเพราะภูมิหลังที่ไม่สะอาดของเธอ หลิวปู้ไม่ชอบความคิดของเธอนักแต่เขาก็รู้ว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นไม่ง่ายนัก ตอนนี้ผ่านไปเพียงปีเดียวและเขาคิดเพียงว่ามันจะค่อยๆจางหายไปตามกาลเวลา